ขอ
สวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงครับโครงการน้ำพระทัยพระราชทานนี่คุณลุงมากี่วันแล้วครับ
มาเกือบทุกวันเลย
มาเกือบทุกวันเลยครับ
ฮะ
อาหารอร่อยไหมครับคุณลุง
ฮะใช้ได้ครับอันดีมากฮะ
ใช้ได้นะครับดีมากนะครับ
ครับ
คุณลุงครับ ช่วงวิกฤตโควิดนี่เป็นยังไงบ้างครับการทำมาหากิน
โอ้แย่มากเลยครับ
แย่มากเลยนะครับ
ครับ
โครงการของเรานี่ก็ได้มีส่วนร่วมให้ ลดเขาเรียกว่าช่วยเหลือค่าอาหาร ไปไปได้บ้างไหมครับ
ครับแล้วได้เป็นช่วยไปมื้อหนึ่งนะฮะอย่างดี
อ่าช่วยไปเลยนะครับ
อ่า ครับ
ยังไงเดี๋ยววันนี้ก็หิวยังไงก็แวะมาได้นะครับ
ครับ
อ่าแล้วครับขอบคุณคุณลุงมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครัวเชฟจิตอาสานะครับ วันนี้ เกือบเดือนแล้วนะครับ ที่โครงการน้ำพระทัยพระราชทานของเราที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เพื่อผลิตอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์แพทย์นะครับ และก็ประชาชนทั่วไปนี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ เราตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนี่ครัวเชฟจิตอาสา วันนี้ถ้านับเป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะครับเกือบเดือนแล้วนะครับแต่เราก็ได้เตรียมตัวกันล่วงหน้ามาเป็นเดือนแล้วนะครับ นี่แหละครับ โครงการน้ำพระทัยพระราชทานมีความเดือดร้อนที่ไหนเราไปที่นั่นนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน นี่เป็นช่วงเช้านะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ นี่คือบรรยากาศของ โรงครัว น้ำพระทัยพระราชทาน ได้มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นรปภแท็กซี่รถเมล์ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ครับได้มารับอาหารในช่วงเช้ามื้อเช้าแล้วก็มื้อกลางวันแล้วก็มื้อบ่ายนะครับสามเวลาเลยแล้วครับเรา มอบให้ เราจะทำแจกทั้งวันนะครับทั้งวันฮะเราจะไม่กำหนดระยะเวลาในการแจกนะครับ เพื่อป้องกันการแออัดนะครับ และการที่จะมารับอาหารของโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเราจะมีการตรวจคัดกรอง นะครับเราจะมีจุดตรวจคัดกรองเพื่อความปลอดภัยระยะเว้นเราจะไม่ให้แออัดนะครับ นี่ระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับที่โครงการน้ำพระทัยพระราชทาน ร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life ครัวเชฟจิตอาสา ได้มารังสรรค์เมนูให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ เกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ รวมใจสู้ภัยโควิดนะครับเราจะเป็นขวัญและกำลังใจในเรื่องของอาหารการกิน นะครับครัวเชฟจิตอาสา มีความเดือดร้อนที่ไหนเราไปที่นั่นนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นคืออาหารการกิน เอาละครับฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆสมาชิก เชฟท่านใดว่างหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมานะครับ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมาได้นะครับใครเหนื่อยก็พักใครยังไม่เคยมาก็มาได้เลยครับ เรายังไม่มีกำหนดปิดครัวนะครับครัวเรายังไม่มีกำหนดปิดนะครับ เอาละครับขอบคุณนะครับนี่คือช่วงเช้าเจ็ดโมงเช้าครับ